ที่จังหวัดอุทัยธานีนะคะ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงวัฒนธรรมนะได้เปิดงานอุทัยธานีของดีอยู่ที่ผ้าครั้งที่ 2 ค่ะ แต่งไทยย้อนยุคตามรอยเสด็จประพาสต้นเมืองอุทัยธานีครบรอบ 116 ปีค่ะ ที่สนามกีฬากลางจังหวัดอุทัยธานี อำเภอเมืองจังหวัดอุทัยธานี นายอิทธิพลคุณปลื้ม รัฐมนตรีว่าการกระทรวงวัฒนธรรม เป็นประธานเปิดงานอุทัยธานีของดีอยู่ที่ผ้าครั้งที่ 2 แต่งไทยย้อนยุคตามรอยเสด็จประพาสต้นเมืองอุทัยธานีครบรอบ 116 ปี และร่วมรับชมการเดินแบบชุดผ้าไทยและผ้าถิ่น จังหวัดอุทัยธานีค่ะ โดยมีนางสาวมนัญญาไทยเศรษฐ์รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ นายธีรพัฒน์คชมาศผู้ว่าราชการจังหวัดอุทัยธานีและประชาชนเข้าร่วมงานค่ะ
จังหวัดอุทัยธานีเองครับ จัดงานอุทัยธานีของดีอยู่ที่ผ้าเป็นครั้งที่ 2 แล้ว แต่งไทยย้อนยุคตามรอยเสด็จประพาสต้นเมืองอุทัยธานีครบรอบ 116 ปี ในระหว่างวันที่ 9 ถึง 18 ธันวาคมนี้ บริเวณสนามกีฬากลางจังหวัดอุทัยธานี เพื่อเป็นการยกระดับ ภูมิปัญญาผ้าทอของจังหวัดอุทัยธานี ตลอดจนมีการนำผ้าทอไปพัฒนาต่อยอดเป็นผลิตภัณฑ์ในรูปแบบต่างๆ ให้มีความสวยงาม ทันสมัยตรงความต้องการของตลาดและผู้บริโภคในระดับสากล และน้อมรำลึกถึงการเสด็จประพาสต้นเมืองอุทัยธานี ของพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว พระพุทธเจ้าหลวงรัชกาลที่ 5 ให้เป็นที่รู้จักอย่างแพร่หลายนะครับ